นี่นะครับ ปั๊มไม่ทำงานนะครับ เครื่องใหม่ๆ ปั๊มใหม่ๆ มาดูวิธีการทำให้ปั๊มทำงานนะครับ ได้ตังค์เลย
วัดชัยมาบอก
มาเตะบอล ดึงมอเตอร์ออกเลย หักมอเตอร์ออก นั่นแหละ เปิดสวิตช์แล้วก็เอาคีมหมุนตรงนี้ เปิดสวิตช์ แล้วก็เอาคีมหมุน หมุนจุกมันน่ะ ปั๊มมันค้าง ปั๊มมันสต็อป คีมดีๆ เร็วๆ นี่ทำงานแล้ว เอาจาระบีทาตรงนี้นะ
ทาไปเลย
หมุนใหม่ หมุนใหม่ เอาจาระบีทาดา แค่นี้นะครับ ถ้าปั๊มใหม่ๆ มันไม่ทำงานก็ถอด
หยุดไหมลูก
หยุดจ้ะ
หยุดอาทิตย์วันเดียวใช่ไหม
จ้า แล้วก็ทาจาระบีหรือว่าหยอดน้ำมันก็ได้นะครับ ทาตรงหัวลูกปืน ทาหมดเลยนะ ทาให้หมดเลย พอประกอบแล้วเดี๋ยวลองน้ำด้วย ว่าน้ำมันออกไหมนะครับ เดี๋ยวมาใส่น้ำลองกันดูนะครับ น้ำจะออกไหม ใส่นิดเดียวพอ เปิดสวิตช์นะครับ ออกแล้วนะครับ นี่คือวิธีแก้ไขปั๊มนะครับ ในกรณีที่ปั๊มไม่ทำงานก็ลองดูตัวนี้ก่อนนะครับ ออกแรงด้วยนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ